ใช่ไหมคะ เป็นอาหารผิวที่ออนบอกมันไม่ใช่แค่กลูต้าอย่างเดียว บางคนเข้าใจแค่ว่าเอ้ยกินแล้วขาวกินแล้วขาวจริงๆ มันช่วยเรื่องความฉ่ำวาว ไหนใครอยากฉ่ำวาวเหมือนสาวเกาหลีบ้าง เออ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอนะคะ หน้าตาจะเหมือนสาวเกาหลีเลย แล้วก็เป็นเขาบอกได้เลยว่าเป็นกันแดดกินได้ งงไหมกันแดดกินได้ปกติกันแดดเราใช้ทำอะไรคะ อ่าวันนี้เราจะมาเปิดสัมผัสใหม่ในเป็นเอ่อเขาเรียกว่าตัวอาหารผิวที่ช่วยเรื่องของกันแดด แต่เป็นกันแดดแบบกินได้ เออนะคะ ตัวสารสกัดหลักสำคัญนะเราแต่สำคัญสำคัญนะคะ เพราะว่าเวลาค่อนข้างน้อยมากเลยเนาะจะมีตัวกลูต้านะคะกลูต้าไทโอนที่เราใส่เข้าไปนะคะ จะเป็น trademark คือกลูต้าซีนะคะเราก็จะมีตัว pear tomato นะคะ หรือว่ามะเขือเทศสีขาว แล้วก็มีไฮยาฟรุต อ่ะเรามากันเร็วๆนะคะอันนี้คือเป็นสารสกัดพรีเมียมทั้ง สาม ตัวนะคะ จริงๆตัวกลูต้าซีเนี่ยเขาก็คือการเป็นเทคโนโลยีนะคะ การทำในส่วนของ ผลิตเฉพาะเลยจากประเทศญี่ปุ่นนะ ก็คือเป็นเอาตัวกลูตาไทโอน ปกติแล้วว่ากลูตาไทโอนเอ่อในรูปแบบทั่วๆไปตามท้องตลาดเยอะไหมคะ เยอะแต่ส่วนใหญ่แล้วอะโดยปกติทั่วไปอะกลูตาไทโอนจะมี สอง ฟอร์ม คือ หนึ่ง ฟอร์มที่ เป็นฟอร์มที่เขาเรียกว่า oxidized form ก็คือเมื่อร่างกายได้รับเข้าไปร่างกายจะไม่สามารถที่จะเอาไปใช้ได้เลยต้องเอาไปเปลี่ยนที่ตับก่อน อันที่สองก็คือจะเป็นในรูปแบบของ reduce form นะคะ ซึ่ง reduce form ร่างกายสามารถเอาไปใช้ได้เลย และในตัวกลูตาซีของเราที่อยู่ใน Glassy Glow ของเราเนี่ยค่ะ เราใส่แบบที่เป็น reduce form พร้อมใช้เลยอ่านะ